ดูไกลๆก่อน เป็นอะไรคะ เมื่อกี้เราบอกกันไว้แล้ว ฟอร์มอะไร Application for a child rate ไกลไป เข้ามาใกล้นิดนึง แบบฟอร์มนี้เป็นแผ่นสีอะไรคะ สีเหลือง ใช่เปล่า ข้างบนหัวบอกว่าไง Application for a child rate London Transport Photo Card for 5 to 15 year olds. Please complete this form and present it at a London Transport Travel Information Center. เกี่ยวกับอะไรคะเนี่ย การขนส่งทำอะไรอะ สมัครเป็นพนักงานขับรถหรือเปล่า สมัครเป็นพนักงานขับรถหรือเปล่าคะเนี่ย ลองดูสิ นักเรียนคิดว่ามันน่าจะเกี่ยวกับอะไร ดูสิอ่านฟอร์มแล้วเข้าใจไหม อ่ะดูไกลขึ้นไปนิดนึง นะคะ Surname Rayman Master Miss Delete as appropriate นักเรียนคุ้นกับคำว่า delete ล่ะ แปลว่าอะไรคะ delete ให้ลบออก เห็นไหมคะ เห็นคำว่า delete ไหมเนี่ย delete delete as appropriate ไม่แน่ใจไม่รู้แต่รู้แหละคำว่า delete นะ delete ให้ทำอะไรคะ ให้ลบออกทีนี้ลองดูซิที่มันเกี่ยวข้องกับเรา มี master มี miss เรารู้จักคำว่า miss เกี่ยวกับผู้หญิงใช่ป่ะ เพราะนั้น master มันก็น่าจะเกี่ยวกับผู้ชายที่มีคำว่า delete ก็แสดงว่าต้องให้ลบออกหรือฆ่าออกอะไรที่มันไม่เกี่ยวกับเรา ถ้าเกิดเราเป็นผู้ชายแล้วก็ delete ก็คือเอาคำว่า miss ออกซะ แต่ถ้าเราเป็นผู้หญิงแล้วก็ delete ก็คือลบหรือขีด master ออกซะ อันนี้เห็นไหมคะ ไม่ต้องไปแปลอะไรเลย อันนี้เรารู้จากคำที่เราคุ้นเท่านั้นเอง เราเล่นคอมพิวเตอร์กันบ่อยๆ delete เนี่ยมันอยู่ในเครื่องในอะไรนะคะ คีย์บอร์ดใช่ไหม surname รู้จักไหม What is surname ไม่รู้ไม่แน่ใจ What is first name ชื่อแรกอย่างคนไทยเรามีชื่อ แล้วก็มีนามสกุล ใช่เปล่า อย่างห้องนี้ชื่ออะไรนะชัยรัตน์นามสกุลอะไรคะ เกื้อหนุนชัยรัตน์เกื้อหนุน first name น่าจะเป็นอะไรคะ ชัยรัตน์ใช่ไหมเพราะนั้น surname คืออะไร นามสกุลถูกต้อง เห็นไหมคะ นี่เดาเอานะ address นี่ทราบหรือยัง address คือที่อยู่ postcode code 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 คือรหัส postcode post post เอ๊ะ มาจากไหน post post office ที่คุ้นๆคือ post office ใช่ไหม เกี่ยวกับไปรษณีย์ เอ๊ะแล้วมันน่าจะเป็นอะไรอะรหัสไปรษณีย์นั่นเองง่ายๆ บ้านเราคืออะไรคะ หัวหิน 77110 77110 Age 14 14 ดูข้างบนนิดนึง for 5 to 15 year olds เราอายุ 14 ปี อันนี้เรารู้ความหมายแล้วมันน่าจะอยู่ระหว่าง 5 ถึง 15 เพราะนั้น 14 อยู่ระหว่างไหมคะ ระหว่างแสดงว่าเรามีสิทธิ์ในคลาสใบนี้ด้วยนะ ในการที่เราจะทำอะไรในสักอย่างในเนี้ย ต่อไปดูคำ Are you 14 or 15 years old? Ask your teacher or school secretary to complete the form on the reverse. ทำอะไรคะ ให้ทำอะไรเนี่ยหืม Are you 14 or 15 years old? Ask your teacher or school secretary. Secretary. What does secretary mean?
ความหมายปกติของคำว่า secretary อะไรนะ อ๋อ รู้แล้ว นักเรียนแปลคำว่า secret เอา ary ออก secret นักเรียนรู้แปลว่าความลับ secretary ผู้เก็บความลับ รู้ไหมคือใคร เป็นตำแหน่งหนึ่งเลยนะเนี่ย เลขานุการ เลขานุการจำไว้นะคะ ใครจะเป็นเลขานุการอย่าเป็นคนปากมาก ต้องเป็นผู้เก็บความลับนะคะ ดีมากนั่นแปลคำว่า secret ได้ secretary ผู้เก็บความลับความหมายจริงๆคือผู้เก็บความลับแต่มันเป็นตำแหน่งงานก็คือเลขานุการ ให้เลขาของโรงเรียน น่าจะเป็นเกี่ยวกับใครที่สามารถเขียนนักเรียนนั่นแหละ ที่เก็บความลับได้ประมาณอย่างนั้นนะคะ To complete the form on the reverse ให้ทำลาย เติม ข้อมูลนี้ให้เต็มนะคะ Office use only Office use only ถ้ามีคำว่า Office use only เราต้องทำอะไรเกี่ยวกับช่องนี้ไหม Expiry date นักเรียนจะเจอที่ไหนได้บ้าง Expiry date เวลานักเรียนไปซื้อของนักเรียนดู expiry date กันบ้างไหมคะสำคัญนะ เช่นนักเรียนจะไปซื้ออะไรดีขนมปัง ขนมปังเนี่ยจะมี expiry date อย่างชัดเจนมาก ดีมาก อันนี้คือวันเดือนปีที่ฮะขนมปังมันจะมีวันเดือนปีที่ทำไมด้วย วันเดือนปีที่ผลิตกับวันเดือนปีที่หมดอายุนะคะ Expiry date คือวันเดือนปีที่หมดอายุ ขนมปังยิ่งหมดอายุไปสักเลยไปแล้ว 2-3 วันเนี่ยนักเรียนขนมปังนี่อะไรมันจะขึ้น ราขึ้น นักเรียนบิดตรงที่ราขึ้นออกแล้วกินได้ไหมไม่ได้นะคะ ราเนี่ยเรามองไม่เห็น เราเห็นจุดจุดหนึ่งเราบิดตรงนั้นออก แต่ว่าเส้นสายใยของมันน่ะเดินไปถึงไหนแล้วเราไม่รู้นะ เพราะนั้นอย่ากินเข้าไปเด็ดขาดนะ Photo card number นักเรียนดูคำว่า photo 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 แปลว่าอะไรคะ รูปถ่ายแล้ว card ล่ะ card คืออะไร เป็นบัตร อันนี้ก็คือบัตรที่มีรูปถ่ายนั่นเองนะอ้าวไม่พูดเรื่องรายละเอียด แต่พูดรวมๆว่า card นี้เกี่ยวกับอะไรคะ ฮะ card นี้เกี่ยวกับอะไรคะ สมัครเรียน เหรอ ดูคำว่า child เอาเข้ามาอีกนิดนึง child rate child คืออะไร เด็กๆ rate คืออะไรคะ rate อัตรา มีคำว่า transport ดูคร่าวๆ บัตรนี้น่าจะเป็นบัตรอะไร เกี่ยวกับการ เดินทางนะคะ เกี่ยวกับการเดินทาง นักเรียนในเมืองนอกเนี่ย เด็กนักเรียนเขาจะใช้รถโดยสารประจำทางกันเป็นส่วนใหญ่ บางครั้งเนี่ยเขาไม่ซื้อตั๋ว เขาจะมี บัตรให้นะคะ บางทีมี เหมือนกับบัตรประจำตัวนักเรียนนะอันนี้เป็นการสมัครเข้าไปเพื่อที่จะ ทำบัตรนั้นนะ ลองดูต่อไป What is it? ดูซิว่านักเรียนจะเข้าใจแบบฟอร์มอะไรบ้าง Blockbuster Video Membership Application ดูคร่าวๆ Blockbuster Video Membership Application must be 18 years of age or older for membership. เราสมัครได้ไหม How old are you now? 16. This sentence say must be 18 years of age or older for membership. So can we apply? Can we apply for this video membership? ได้ไหมคะ Can you? No, cannot, because you are only 16 years old นะอายุแค่ 16 อันนี้เขาบอกต้องทำไม 18 ปีขึ้นไปอ่ะทีนี้เป็นรายละเอียดสำหรับคนที่เขาสมัคร Last name, first name. Now you know first name. How about last name? นามสกุลแต่ฟอร์มเมื่อกี้นี้ใช้คำว่าอะไรคะ Surname. So last name and surname are the same. Last name กับ surname ความหมายเดียวกันนะคะ address นี้ทราบแล้ว Postcode รู้จากฟอร์มแล้วนะคะ Home telephone including code. Home telephone โทรศัพท์บ้านนะคะ โทรศัพท์บ้าน Name of employer, name of employer, employ, employ, employer, employee มีคำว่า employer employee นะคะ มาจากรากศัพท์คือคำว่า employ ลูกจ้าง นายจ้างนะคะ ลูกจ้าง นายจ้าง Additional authorized rentals on your account. Additional คำว่า add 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 แปลว่าอะไรคะ เพิ่มดีมาก เพิ่มลงไป เติมลงไป อันนี้คือเพิ่มเติม เห็นไหมมันมีรากศัพท์ไอตัวอื่นนี่เพิ่มเติมลงไปไม่เป็นไร ดูรากศัพท์พอ add add เกี่ยวกับการเพิ่มการเติม author authorized author ตัวนี้แปลว่าอะไรคะ The author is the person who write, maybe writes story. Author is like the writer. มันเหมือนคำว่า writer คล้ายๆ author แปลว่าอะไรคะ Some writer, you know writer, write, write แปลว่า เขียน writer ผู้เขียน The author, the author เอาเฉพาะตัว R ตัวนี้นะ A U T H O R author ตัวเนี้ย is the person who writes maybe story, poem, something like this เขียนเรื่องเขียนกลอนเขียนอะไรพวกนี้เพราะนั้น author กับ writer นั้นใกล้เคียงกันแปลว่าอะไรคะ ผู้แต่งใช่ไหมแต่อันนี้เป็น verb อันนี้แปลว่าแต่งตั้งนะคะ แต่งตั้ง rent, you know rent, rent เช่าดีมากในหัวหินมีใช่ไหมคะคำว่า rent นี่เราจะเห็นบ่อยมากเกี่ยวกับเรื่องอะไร Car for rent, room for rent อะไรอีก Land for rent นักเรียนมันจะมีคำว่า hire, hire H I R E ก็แปลว่าเช่าเหมือนกันนะคะ rent อันนั้นเช่าเมื่อกี้นักเรียนบอกว่าครูว่า room for rent ใช่ไหม room for rent rent คือการเช่า สิ่งที่เคลื่อนที่ไม่ได้อะแต่ถ้า hire เช่าสิ่งที่เคลื่อนที่ได้ เช่น รถจักรยาน รถยนต์อะไรพวกนี้ อันนั้นคือ car for hire แต่ถ้า room for rent, house for rent, condominium for rent เข้าใจนะคะ อันนี้ rent on your account ต่อไป อันนี้ฟอร์มนี้ทำอะไรคะ คร่าวๆ ฟอร์มนี้ทำอะไรคะ เกี่ยวกับเรื่อง VDO membership ต่อไป อะไรคะเนี่ย Library membership โอ้อันนี้ไม่ต้องแปลมากเลย Application form นี้ชัด ๆ เลยนะคะ Library membership application form แล้วก็มีรายละเอียดที่เขาต้องการนะก็จะมีชื่อมี surname ดูตรงรายละเอียดเดี๋ยวจะให้นักเรียนทำแบบหัด มันมีอยู่ตอนหนึ่งที่จะต้องเอาชื่อเหล่านี้ลงไปเติมนะคะ เอาดูนะคะ surname Baker forenames Pamela Josephine forenames อันนี้แปลกไปอย่างละ อาจจะมองเห็นไม่ชัดเอาดูใกล้ๆหน่อย forename สะกดยังไง เห็นยังคะ ชัดไหม F O R E N A M E S forenames Pamela Josephine forename เหมือนคำว่าอะไรนั่นลองคิดสิ first name ดีมาก forename กับ first name ความหมายเดียวกัน เพราะนั้นตัวนี้ surname กับอะไรอีกตัวหนึ่ง last name ถูกต้องจำไว้นะคะ เพราะนั้นมันอยู่ที่ฟอร์มจะออกอะไรมานั่นต้องรู้ว่าเขาให้เติมอะไร เห็นไหมคะ วันนี้เรารู้แล้วนะ forename กับ first name อันเดียวกัน surname กับ last name อันเดียวกัน address นี่ยังไม่มีตัวอื่นนะ มีตัวเดียว postcode รู้แล้วนะคะไอ้ telephone number นี้รู้อยู่แล้ว และนี่เป็นรายละเอียดอื่นที่เขาต้องการ เอาละทีนี้ จากตรงนี้ ไม่รู้นักเรียนจำอะไรได้บ้าง มีแบบฝึกหัดให้นะคะ อันนี้อันสุดท้าย ฟอร์มสุดท้ายนะคะ The last form is about library membership. The name is Pamela Josephine Baker. ดูรายละเอียดคร่าวๆนะ อันนี้ her telephone number 01702 เห็นไหมคะ 515688 อันนี้มันจะอยู่ในแบบหัดด้วยนะ นี่ครูพยายามเน้นตรงที่มันจะออกมาเป็นคำตอบ ต่อไป next นี่เป็นอะไรคะ เกี่ยวกับ Blockbuster Video Membership Application Roe Arthur ดูนะเมื่อกี้นี่เราพูดกันไปแล้วทั้งหมดเลย Canada Ontario Postcode เดี๋ยวเราจะต้องเอาคำเหล่านี้มาตอบนะคะตรงนี้อีกอันหนึ่งจะมีในคำตอบสังเกต Name Michael Rowe age if under 18 16 Name Diana Rowe นี่ดูคร่าวๆนะคะ Age if under 18 Mrs. Margaret Rowe เมื่อเป็น Mrs. ก็น่าจะเป็นภรรยาของคุณอะไรคะ Arthur Rowe เห็นไหมคะ นี่เราดูแบบฟอร์มนี้คร่าวๆนะ ที่ครูกำลังพยายามพูดให้นักเรียนฟังเนี่ย Age if under 18 ไม่เติมลงไป แสดงว่าคุณมาร์กาเร็ตนี้อายุต้องเป็นไง มากกว่า 18 ใช่เปล่า นี่คร่าวๆนะคะอ้าวทีนี้อีกอันหนึ่งเกี่ยวกับ application for a child rate นะคะ surname Rayman first name Fares address postcode age นะคะอ้าวทีนี้นี่รายละเอียดดูที่สไลด์เลยนะคะ ดูที่สไลด์เลย ในสไลด์นะคะจะมาจากแบบฝึกหัดอ่านเรียนดูนี่โทษที ก่อนถึงสไลด์ดูที่ภาพนิดนึงค่ะ ขอโทษที ดูที่ภาพนะครูจะอธิบายตรงนี้อีกนิดนึง แล้วเดี๋ยวค่อยขึ้นสไลด์นี้นะคะ Look at the three applications.